มื้อนี้มาคัดแยกของเนาะค่ะ ของเก่าขวดพลาสติกค่ะพี่น้อง ขวดพลาสติกเอาไปขายเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ คัดแยกขวดเนาะค่ะเนาะ พลาสติกเอาไปขาย อันไหนมีน้ำก็เทออกค่ะพี่น้อง คัดแยก เอาไปซี เอาไปรีไซเคิล เอาไปรีไซเคิลใหม่พี่น้อง เอาไปขาย มีเยอะแยะเลยค่ะ ลูกเอามาให้เนาะ พุ่นกับแม่นเนาะค่ะ แถวพุ่น ลูกเอาเก็บมาให้ พลาสติกแบบนี้ก็แยกไปอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้เป็นพลาสติกอ่อนค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นพลาสติกใส ราคาจะดีขึ้นมาแน่เนาะค่ะ นี่แหละค่ะ พวกพลาสติกใส คือพวกนี้ พวกนี้ค่ะ ขวดน้ำเนาะค่ะเนาะ ขวดน้ำ พลาสติกใส ถัดมานี่แบบนี้ก็จะเป็นพลาสติกอ่อนเนาะค่ะ บ่แม่นพลาสติกใสคนละราคาค่ะ จั่งซี้ จั่งซี้ ราคาเดียวกันค่ะ อันนี้ก็พลาสติกอ่อนจ้ะ แยกค่ะ ซุม แยกเอาไว้เพราะเพิ่นเนาะค่ะ เอาแต่พลาสติกใสใส่นำกันจ้ะ ว่างๆ พี่น้อง งานอดิเรก เป็นงานอดิเรกเนาะค่ะเนาะ ได้พอแล้วก็ใส่รถไปขายพี่น้อง รถสามล้อข้อยน่ะ พอได้ค่าขนมเนาะค่ะ นี่ก็พลาสติกอ่อน พลาสติกใส โอ้ ถ้ามันมีน้ำเราก็จะเทออกก่อนเนาะค่ะ เทน้ำออกก่อนนะคะ เทออกก่อน ถ้าเป็นแก้วก็จะเอาไว้เพาะเขาเนาะค่ะเนาะ นี่อีกราคาหนึ่งค่ะ นี่ก็พลาสติกอ่อน จ้ะพี่น้อง เอามาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ งานอดิเรกจ้า